สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะทุกคน วันนี้พี่ ladda ก็มาจ่มอีกแล้วค่ะ จะมาทำกาแฟเนาะนี่นะ เชื่อแล้วค่ะ เชื่อจริงๆ เชื่อที่ว่าเราทำดีกับคนที่เขาไม่รักเรานะ ต่อให้เราทำดีแค่ไหน ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อเขาจะได้หันมารักเรามาเอาใจใส่เรา มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะ ยากมากๆเลยเนาะ เปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนยาก เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองเนาะ พี่ ladda ก็ไม่ได้เป็นอาจารย์หรือผู้รู้มาจากไหนนะคะ ก็คือนำประสบการณ์มาจากชีวิตจริงของตัวเราเองค่ะ ใครตอนนี้กำลังติดบ่วง ติดแห้ว ติดเบ็ด ติดหลุมพราง หลงรักใคร รักเขาล้มลุกคลุกคลานทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้รักมานั้นน่ะ ให้หยุดเด้อ ขอให้หยุดตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ หยุดแล้วหันมารักตัวเราเองเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มากินกาแฟด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ มาฟังพี่ ladda จ่มค่ะวันนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่เราจะไปให้หัวใจใครหรือใครมารักเรานะคะ แต่วันนี้ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรักให้ฟังค่ะ อันนี้วันนี้ก็มาเป็นศิลานีหัวใจนะคะ การที่ว่าจะให้คนที่เขาไม่รักเรานั่นนะมารักเรานี่มันเป็นไปได้ยากเนาะ ฉะนั้นถ้าใครยังมีความหวังที่จะให้คนอื่นมารักเรานั่นน่ะ ก็เลิกหวังได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจิตใจเขาให้มารักเราไม่ได้ เพราะว่าเขาได้รักคนอื่นไปแล้ว เขาได้มีคนอื่น เขาได้มีจิตใจให้คนอื่นนะคะ อย่าไปหลงเมามัวงมงายว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับหรือหันมารักเรานะคะ ถึงเขาจะหันมาก็จริงแต่มันก็ไม่เต็มหัวใจมันไม่ได้เหมือนกับคนที่เขาเคยรักแล้วนั่นแหละค่ะ อันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ของตัวพี่ ladda เองเนาะจ้ะเนาะ พูดแล้วก็กินขนมจ้ะ ช็อกโกแลตบิสกิต เชื่อสินะ มันต้องมีนะคะ มันต้องมีคือว่ามีคนมารักเราเนาะ แต่เรากลับไม่รักเขา เขารักให้ร้อยเกินร้อยเลยนะคะ แต่เราไม่รักเขา เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้รักเขานั่นเองนะคะ จิตใจเรามันไม่ได้รักเขา ต่อให้เขาทำดี เอาเงินมากอง เอาทองมามั่นนะ ก็ไม่รักเขาอยู่ดีนี่มันเป็นอะไรนะ แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาทำให้เราใจอ่อนนะ ก็รักได้นะคะ ก็รักได้ก็มันไม่หมดใจนะคะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของพี่ ladda เองเนาะ แล้วก็มันก็เป็นอีก ตรงกันข้ามก็คือว่าเราดันไปรักเขา แต่เขาไม่รักเรา นั่นมันก็เจ็บปวดนะคะ มีใครเคยมีความรัก ก็จะตอบได้นะคะว่ามันเจ็บปวดแสนสาหัสนะ ก็เราดันไปรักคนที่เขาไม่รักเรา มันกลับไปแล้วก็กลับมานะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าความไม่สมหวัง ความเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าอกหักนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าอกหักเนาะ โดยเฉพาะไปหลงรักคนที่เขาใกล้ตัวเรา รักเพื่อน จากเพื่อนมาเป็นแฟนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเจ็บใจมากๆนะคะ พี่ ladda บอกตัวเองนะ เธออย่าเป็นคนที่ขี้แพ้นะ เธอต้องชนะใจตัวเอง บอกทุกวันเลยนะคะ บอกว่าอย่าเป็นคนขี้แพ้นะ เธอต้องเข้มแข็งนะ อย่าเป็นคนขี้ใจอ่อนนะ ต้องบอกตัวเองทุกวันนะคะ พี่ ladda ขอโทษขออภัยจะไปทำงานกินด้วยคุยไปด้วยดื่มกาแฟไปด้วย เข้าใจนะคะว่าคนที่มีความรักนั่นน่ะ จะปลดปล่อยจะปล่อยวางนี่มันก็เป็นเรื่องยากนะคะ ก็เราให้ใจเขาแล้วใช่ไหม บางครั้งก็เหมือนเราตัวคนเดียว ยืนอยู่ท่ามกลางพายุฝนที่กระหน่ำมาใส่เรานะคะ ทั้งหนาว ทั้งเย็นนะคะ ทั้งเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ มันเหมือนอย่างนั้นจริงๆค่ะ อะไรมันก็จะมาพัดมากระหน่ำนะคะ ถ้าอยู่เมืองนอกก็จะเป็นฝนหิมะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะต้องอดทนนะคะ ถ้าเรารู้ว่ามันหนาวมันเย็น เราก็ต้อง ไปที่อื่นนะคะ หลบฝนหลบหนาวหลบพายุ เข้าไปในบ้านนะคะทำง่ายๆอย่างนี้ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเรื่องของหัวใจนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ใครที่ไปหลงรักใคร ไปชอบใคร ไปให้หัวใจใคร แล้วเขาไม่รักตอบไม่ให้หัวใจเราตอบนะคะ ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ตั้งสติทุกวันต้องให้มีสตินะคะ สติสัมปชัญญะนะคะ <laughs> มาพูดเรื่องธรรมะแล้วทีนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องตลกนะคะพี่ ladda เอามาแบ่งปัน คือเอาประสบการณ์ทางด้านของความอกหักมาแบ่งปันจ้ะ ชีวิตของคนเราอยู่ได้มาถึงปูนนี้ อายุเยอะขนาดนี้นะคะ ผมก็หงอกเป็นสองสี ก็ย่อมมีประสบการณ์เป็นธรรมดาค่ะ เรื่องหัวใจ เรื่องความรัก ผ่านฝน ผ่านลม น้ำร้อน น้ำเย็น น้ำแข็ง น้ำอุ่นมานะคะ มันก็จะต้องมี เราก็จะต้องมีประสบการณ์บ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ คนเรามีเครียดได้ มีสุข มีทุกข์นะคะ มีท้อแท้ หดหู่ เป็นบางครั้งบางคราว เราก็สามารถทำให้จิตใจของเราเป็นอย่างนั้นได้ ร้องไห้ได้ หดหู่ได้ เศร้าใจ ท้อแท้ได้ แต่อย่าให้นานนะคะ ต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ตั้งสตินะคะ ว่าเราน่ะอย่าเป็นคนขี้แพ้เป็นเด็ดขาดค่ะ เราต้องชนะนะคะ ชนะอะไรไม่ได้ เราต้องชนะตัวเองก่อนค่ะ คิดดูเอาเองนะคะ ร้องไห้ทุกวัน เศร้าทุกวัน เหงาหงอยทุกวัน โกรธตัวเองทุกวันนะคะ ไม่ช้านะคะ มันก็จะผ่านไป มันก็จะหายไปค่ะ อกหักนานๆเข้าเราก็เบื่อเองค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นพี่ ladda วันนี้มาขอแบ่งปันแล้วก็ให้คนไหนที่อกหักในเรื่องของความรักหรือเรื่องของการที่ว่าไม่สมหวังนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดชอบใจกดไลค์กดแชร์ให้พี่ ladda ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ